ช่างจาก Hi-Winch ประกอบแอร์ล็อกเกอร์ของซูซูกินะครับ หน้าหลังส่งให้ตัวแทนจำหน่ายครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ในการติดตั้งแอร์ล็อกเกอร์ที่มีประสบการณ์ตัวแทนเราก็ดูแลให้นะครับ ใช้ได้แน่นอนครับ แอร์ล็อกเกอร์ของ ARB นะครับ ARB จะมีข้อสังเกตตรงนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้ามาในเสื้อกระดกตัวนี้ ทางทีมช่างเราก็ซ่อม ARB ด้วยครับ สองลูกเลยครับ ARB ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง แล้วก็ลูกที่สาม ARB ล้วนเลยครับวันนี้ รวมมาแล้วสามลูกนะครับ ซ่อม แอร์ล็อกเกอร์ของ ARB แล้วมันเป็นรุ่นเก่าด้วยรุ่นโบราณ อันนี้เป็นรุ่นแรกๆของ ARB นะครับ เป็น อาร์ ดี ยี่สิบสาม ซึ่งอะไรเลิกผลิตไปนานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามโม ให้มันใช้ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าลืมเติมน้ำมัน ยางเสียหมดเลยเนี่ยเนี่ยเสียหมดเลย ลูกสูบยางก็เสียหมดเลย ก็ต้องไปวิ่งหาลูกสูบก่อนว่าหาซื้อได้หรือไม่นะครับ แต่คิดว่าหาได้ครับ ถ้ามาที่นี่
ท่านผู้ชมครับเพื่อให้การทำงานของทางเราเนี่ยรวดเร็วขึ้นนะครับก็คือรบกวนติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นนะครับอย่างสเปคและออกแบบเนี่ยก็ติดต่อที่ผมได้เลยครับคุณฉุย Hi-Winch นะครับแล้วก็หลังจาก ส่งไปแล้วนะสินค้าไปแล้วเนี่ยนะครับตามของได้ที่คุณปารณีนะครับเบอร์แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ก็ขึ้นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับและสิ่งสำคัญก็คือใช้แล้วสินค้าทุกชนิดนะต่อให้ทนแค่ไหนก็ ก็ยังมีวันเสียหายนะครับไม่มี สินค้าตัวไหนต่อให้ตัวละเป็นแสนก็มี โอกาสเสียหายด้วยกันทั้งนั้นนะครับก็ติดต่อไฟช่างครับนะช่างโจเบอร์ ที่ขึ้นมาแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ก็ขึ้นมาทั้งหมดนี้จะทำให้สินค้าของท่านเนี่ยนะครับ อยู่ยาวครับใช้นานนะครับไม่เกิดปัญหาและอุปสรรคไม่ต้องพึ่งที่ไหนเลยครับเราดูแลทั้ง ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ลูกค้าปลีกทั่วไปทั้งหมดเลยครับ